เอาล่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำข้าวผัดไข่แบบโง่ๆ และดูแล้วรสชาติมันจะอร่อยหรือเปล่า วิธีแรกตอกไข่ เดี๋ยวใช้มายากลแป๊บหนึ่ง โอเค มายากลของกูน่าจะใช้ได้ผลแหละ วิธีง่ายๆ ครับ คนไข่ให้มันจากไข่เป็นเนื้อเดียวกัน วิธีนี้นะจะทำให้เนื้อไข่เนี่ย พอเห็นแบบเนื้อไข่สีเหลืองแล้ว มึงเอาข้าวที่มึงเตรียมไว้จะค้างคืนมา แล้วก็ใส่ลงไป ไม่ว่าจะข้าวน้อยขนาดไหน หรือมันจะไม่อร่อยขนาดไหน มึงก็อย่าใส่ไป ซึ่งวิธีทำง่ายๆ ขนาดนี้นะครับ มึงอย่าไปหาทำนะ มันทำแดกไม่ได้ แล้วก็อาหารต่างๆ เนี่ยเป็นอาหารที่ดูสุดจะพรีเมียมครับ ดู นี่แหละวิธีทำข้าวผัดถูกต้อง มันจะเหลืองกรอบอร่อยน่าแดก ถ้าแดกไม่ได้ก็อย่าแดก เข้าปากเคี้ยวๆ กลืนครับ วิธีแดก โอเค วิธีง่ายๆ ครับ เห็นแม็กกี้ตรงนี้ไหม เปิดมันไป ทำแดกเองครับ ไม่ใช่ใครทำให้ใครแดก เกลือ เดี๋ยวค่อยไปใช้ปรุงรสกัน เราจะปั้นให้ข้าวผัดไข่มันดูสวยงาม ซึ่งเพราะด้วยเหตุผลว่ากูขี้เกียจทำมันดูสวยงาม เราก็จะทำมันดูซื่อๆ ก่อนแล้วกัน ตามจริงทำให้ดูสวยมากกว่านี้ได้นะ แต่ขี้เกียจ คือคุณสามารถใส่เครื่องปรุงตามใจได้เลย อันนี้คือผงชูรสครับ แป๊บหนึ่ง โอ้ย ตักไปขึ้น นี่ ใส่โหดมันโคตรพ่อ โอเค เอาละ พอทำเสร็จประมาณนี้แล้ว โอ้ ชิบหายแล้ว พริกหมด ช่างมันครับ ทุกอย่างหมดได้ครับ เพราะว่านี่คือครัวสกปรก อร่อยให้ปิด สกปรกให้ล้างครับ ดูวิชาข้าวผัด ข้าวผัดไม่อร่อย แต่ตะหลิวใช้เพียงแค่ข้างเดียว ผัดอร่อยแน่นอน ชิมและแดกเอง นั่นแหละของที่มึงแดก เกลือครับ ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะ ประมาณครึ่งช้อน ใส่ประมาณนี้พอครับ ขี้เกียจใส่เยอะ เดี๋ยวมันเค็ม เอาละ เราผัดเสร็จแล้ว มันก็จะดูประมาณนี้ครับ ซึ่งดูน่าอร่อยอยู่ ซึ่งข้าวผัดอันนี้เนี่ยดูน่าอร่อยกันนะครับ ซึ่งนี่คือพริกไทยโง่ๆ ครับ ที่ทำให้ข้าวผัดกูแบบมีกลิ่นหอม ดูวิธีทำ น่าจะพอแล้วล่ะ <coughs> เสิร์ฟ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จแล้วข้าวผัดโง่ที่มันดูอร่อย ซึ่งต้องเป็นข้าวผัดไข่ที่ดูเหลือง ก็ที่มันจะดูเหลืองได้ก็เพราะเนื้อไข่ที่มึงจะแดกเองอะนะ แต่ว่าผมรับประกันเลยว่ารสชาตินั้นอร่อยมากๆครับ แต่ว่ามันจะถูกใจมึงหรือเปล่า กูก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะใส่ผงชูรสเยอะเกินไปนะเนี่ย แน่ๆๆ เราไม่ใส่ผงชูรสเยอะไปแล้ว โอเคครับ ข้าวผัดไข่นี่มันดูน่าอร่อยนะครับ ลองไปทำแดกเองนะครับ ดูแบบรับประกันได้เลยครับว่า แบบคุณเอาไปทำเกมข้าวผัดได้แบบอร่อยมากๆเลย แต่ว่าเนี่ยผมจะลงคลิปนี้ตอนตี 3 นะครับ ใครจะหิวแม่ง พูดเล่นนะครับ ผมคลิปนี้นะ ขอให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe นะครับ นี่คือวิธีแจกสูตรข้าวผัดแบบง่ายๆ ทำง่ายๆ แดกเองที่บ้านครับ ไม่ต้องกลัวจน เพราะกูจนอยู่แล้ว